จะมาส่ง เบาะไปที่ทางภาคเหนือนะครับ ก็มาใช้บริการที่ J&T สาขาวัดป่าสารวันนะฮะเนี่ยน้องเขาจะลองทดลองเบาะก่อนส่งนะครับถ่ายรูปคนรูปหล่อก่อนเนี่ยผม ภูมิใจจริงนะ
นี่นะคะเป็นเบาะนะคะที่ทำเองค่ะ มี2ขนาดนะคะ อันนี้เป็นขนาดแรกนะคะ
เดี๋ยวลองจะลอง
เดี๋ยวหนูจะลองนะคะ
ดูก่อนจับยังไงมันถึงจะไม่เป็นไรอ่ะ นู่นโต๊ะเช็ดละโต๊ะเช็ดละเมื่อกี้ บอกความรู้สึกเลยครับ นั่งขยมขยมเลย นั่งให้มัน นั่งแบบหลายๆท่าเลย ขัดสมาธิ
สบายค่ะ ไม่เจ็บก้น ไม่เจ็บอะไรเลย
เลยนะ
นิ่มด้วย
นิ่มด้วยเนาะ
ค่ะนอนนั่งได้สบาย นอนพิงก็ได้ ไม่เจ็บอะไรเลย เป็นสินค้าที่
มาใกล้ๆฮะ
อุดหนุนได้นะคะ
อ้าวพี
นั่งสบายจริง่ค่ะ
ผู้ชายทดลองไหม ทดลองหน่อยไหมครับ
อุดหนุนได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ